สวัสดีทุกคนใช่ผมหายไปนานมากๆมากๆแบบมากๆนะครับ คือที่ผมไปแอบทำช่องช่องหนึ่งแหละแต่ช่างมันเถอะฮะโอเคก็คือ อ่า อันนี้คือผม คือผมเพิ่งสอบ แกดแพดเสร็จใช่ไหม แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมว่างไม่ได้ทำแล้วผมก็เบื่อมาก ผมก็เลย ลองเอาอะไรบางอย่างมาทำใน Minecraft ครับนั่นก็คือ ตรรกศาสตร์นั่นเองครับ ครับผมก็ถ้าใครที่เอ่อเรียนมาปลายก็น่าจะคุ้นเคยกับไอ้ตรรกศาสตร์นี้ดีนะครับ ก็คือ เอ่อคือใน Minecraft เนี่ย เราสามารถเอา redstone อ่ะสมมตินะอ่ะสมมตินะใน Minecraft เนี่ยเราสามารถต่อ redstone อย่างนี้ได้ใช่ไหม อืม ถ้าเราวาง redstone torch ไป แล้วก็กด มันก็จะแทนที่ไฟจะติดมันก็จะดับใช่ไหม เออ นี่แหละฮะ ผมก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ เอามาทำเป็นไอ้ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวทั้งสี่อันนะครับ ก็คือจะมี และหรือ ถ้าแล้วก็ต่อเมื่อฮะ ก็เริ่มจากอันแรกก่อนนะครับ ก็คือและเนี่ย คือมันต้องเปิดสองอันถึงจะติด เออ ผมจะเอาเป็น เอ่อ ไฟติดนะฮะ จะเป็นจริงนะฮะ ไฟดับจะเป็นเท็จนะครับ อ่ะ ข้างบนนี้คือผลนะฮะ อ่ะ ผมกดตรงนี้ ไฟไม่ติด ถ้ากดสองอัน ไฟถึงติดนะครับ ถ้าสมมติว่าผมเอาออกสักอันหนึ่ง ไฟก็จะไม่ติดนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือและ ต่อไปหรือก็คือกดสักอันอะไรอันหนึ่ง มันก็จะไฟติดนะฮะ หรือว่าสองอันก็ได้นะฮะ มันก็จะไฟติดนะครับ ต่อมาครับ ถ้าแล้วนะฮะ มันจะติดทุกอันครับ ยกเว้นอันแรก เป็น true อันที่สองเป็น false นะครับ อย่างนี้นะครับ ไฟจะดับนะฮะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็น true ทั้งคู่ ก็ ติดปกติ ถ้ามันเป็น false แล้ว true ก็ ติดนะฮะ false แล้ว false ก็ติดนะฮะ แต่ถ้ามันเป็น true แล้ว false ก็คือ ไม่ติดนะฮะ โอเค ส่วนนี้ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าไม่ติดก็ต้องไม่ติดเหมือนกัน ถึงจะ เอ่อ ไฟติด เห็นไหมแบบ อ่า อันนี้ต้องปิด อันนี้ต้องปิด อันนี้ถึงจะติด แล้วก็สองอันจะต้อง เปิดเหมือนกัน อันเนี้ยถึงจะติด แล้วก็ถ้ามีอันไหนอันหนึ่งดับนะครับ อย่างเช่น อ่า P ดับ เห็นไหมฮะ มันก็จะดับ นะครับ โอเค แล้วจากนั้นผมก็เอามารวมเป็น พี คิว อาร์ นะครับ คือไอตัวนี้นะครับ คือจริงๆไอเอิร์ธ request มานะครับไอตัวนี้ ตอนแรกผมแค่กะทำไปแค่สองตัว แต่เลยบอกสามตัวไปเลย ผมก็อันนี้ก็เป็น P และ Q ถ้าแล้ว R นะครับ ก็คือเอาและตรงนี้ แล้วก็ถ้าแล้วตรงนู้น อืม ประมาณนี้ นะฮะ ดูแล้วมันใช้ได้หรือเปล่า โอเค ก็ เอ่อ ถ้ามันออกมาเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมฮะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะฮะ สองตัวหน้าต้องเป็น true เพื่อถึงจะ false เก็ตใช่ไหมเออ นั่นแหละ ดังนั้นก็คือถ้ามันเป็นอย่างอื่น อย่างนี้ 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 มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็คือมีแค่สองตัวต้องเป็นต้องเป็น true นะครับ ตัวหลังถึงจะเป็น false เอ่อ ไม่ใช่ ตัวหลังต้องเป็น true ผลมันถึงออกมาเป็น ผลมันถึงจะออกมาเป็น false นะครับ เออ ลืม ไอตัว r r ต้องเป็น false ด้วย เออ นั่นแหละนะฮะ ถ้าผมไม่ไปงงๆก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งเรื่องอธิบายจริงๆ โอเคนะฮะ ก็ต่อมาจะเป็นวิธีสร้างนะครับ ว่าผมสร้างยังไงนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ ทั้งสี่ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวแรกนะครับเป็นและนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ เอ่อ คือผม คือผมเห็นมานานแล้วนะ คือตัวตัวนี้มันมีอยู่ใน Minecraft เนี่ยมานานมากแล้วนะฮะ ก็คือมันจะเป็นแบบ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน map เอ่อ พวก adventure ต่างๆ ที่แบบมันต้อง co-op กัน ต้องใช้สองคนอย่างเงี้ยนะฮะต้องร่วมมือกัน แบบคนหนึ่งเหยียบเพจ อีกฝั่งหนึ่งต้องเหยียบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช้สองคนประตูถึงจะเปิดอะไรวันนั้นนะครับ ก็ไอตัวนี้นะจะเป็นตัวที่เขาใช้บ่อยนะครับ ในการที่ว่า คือเวลา redstone redstone torch เนี่ย มันได้ไฟเนี่ยใช่ปะมันมีไฟวิ่งมาใส่มาเนี่ย มันจะดับใช่ไหม ผมก็ทำแบบนี้เลยฮะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน ก็คือ อ่ะ ตอนนี้มันก็ติดอยู่ทั้งสองด้านใช่ไหม ถ้าผมเปิดแค่ด้านเดียวนะ เปิดแค่ด้าน P สังเกตนะครับ ด้านนี้ดับก็จริง แต่ว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะ ด้าน Q เนี่ยมันยังติดอยู่ สุดท้ายไฟมันก็ยังติดอยู่นะครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้มันก็เลยไม่ติด เออ แต่ว่าพอผมเปิดทั้งสองข้างใช่ไหม ทำให้ไอ้ redstone torch เนี่ยมันดับทั้งคู่ สุดท้ายก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ มันก็เลยติด อ่ะ ต่อมานะครับ หรือ หรือนี่คือจริงๆทำง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็เจอกันในแบบไหมครับ เอ่อ redstone ทั่วไปเลยนะครับ เราเจอกันได้บ่อยมากจริงๆนะ เพราะว่ามันก็คือด้านไหนก็ได้ติดใช่ไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ก็คือ อ่า คือ คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือประตู piston นะ อันนี้คือผมแค่รอบมันเอาไว้เฉย ไม่มีอะไร ก็ไอตัวประตู piston เนี่ย ถ้าผมเหยียบด้านนี้ มันก็ติด หรือผมเหยียบด้านนี้ มันก็ติดนะครับ ก็คือผมแค่เหยียบด้านใดด้านหนึ่ง มันก็ติดนะครับ ก็คือตามนี้แหละผมก็เอา redstone เนี่ยวางชนกันเลยฮะ แค่นั้นเลยฮะ แค่นั้นจริงๆ คือแค่เอา redstone ต่อกันแบบ แค่เนี้ย มันก็เป็นหรือแล้วครับทุกคน <laughs> ใช่ อ่ะ ลองดูก็ได้ วางอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม กดด้านนี้ มันก็ติด ปิดอันนี้ กดอันนี้ มันก็ติด มันก็แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรเลย นะครับ ต่อมาจะเป็นท่าแล้วนะครับ ท่าแล้วนี่ก็ เออ มันจะเหมือนลูกผสมระหว่างสองตัวนี้นะครับ ก็คือสังเกตดูว่าด้านนี้ใช่ไหม สองข้างเนี่ย คือต่อเชื่อมตรงตรงกลางหมดใช่ไหม ด้านนี้มี redstone torch มาวางคั่นไว้ตรงนี้ แล้วค่อยต่อเชื่อมมาตรงนี้ แต่ว่าไอ้อันนี้นะฮะ คือมันจะมีทั้ง redstone torch แล้วก็อันที่มันต่อมาตรงกลางเลยนะครับ คือมันจะเหมือนลูกผสมของสองตัวนั้นเลยนะครับ เหมือนเอามันมารวมกันฟิวชั่นกันปรึบได้เป็นตัวนี้นะฮะ อ่าไอตัวนี้ก็คือท่าแล้วนะครับ ซึ่ง redstone torch เนี่ยจะต้องอยู่ตรงตัวแปรตัวแรกนะครับ ตัว P ของเรานะฮะ ส่วนไอเอ่อที่มันเดินสายฟรีมาอย่างนี้เนี่ย ผมก็เอ่อเป็นตัว Q นะครับ คือตัวที่สอง แล้วเราจะได้ท่าแล้วมา อืม เพราะว่า อ่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือตรงนี้ใช่ไหมสมมติผมกดตรงนี้ สังเกตดูว่า เอ่อ ยังไงดี คือด้านขวาเนี่ยมันไม่มีไฟ สังเกตนะ คือไฟที่มันมา เอ่อ มันมาไหลมาตรงเนี้ย คือมันไม่ใช่ไฟที่ออกมาจากตัวนี้ มันคือไฟที่ออกมาจาก redstone torch ตัวนี้นะฮะ ถ้ากับว่าด้านเนี้ยมันยังไม่มีไฟ ส่วนด้านนี้ใช่ไหม มัน คือเรา คือมัน มัน มันมีไฟเพราะว่ามันมี redstone torch แต่ทีเนี้ยพอเราทำให้ด้านเนี้ยมันเป็น true หรือว่าเราโยกคันโยกเนี่ย ด้านเนี้ยไฟมันก็ดับ พอไฟดับปุ๊บ คราวนี้มันก็ไม่มีไฟ ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมัน เอ่อ ไม่ติดนะฮะ ทำให้ไฟมันดับ แต่ทีนี้พอผมมาเปิดอีกข้างหนึ่งคือข้างนี้ ทำให้มันมีไฟกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถึงด้านนี้มันจะไฟดับไปแล้ว แต่ว่าด้านเนี้ยไฟมันยังส่งมาได้อยู่ ดังนั้นมันก็ทำให้ตัวเนี้ย มันเป็น true นะครับ ทำให้แบบมันไฟติด หรือถ้าผมดับตัวแรก มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับหรือเมื่อกี้ก็คือด้านนี้ มันก็มีไฟ มันก็ไฟมันก็มาชนกัน มันก็ไม่มีอะไร มันก็มันคือติดอยู่ดี นะ โอเค ผ่านนะตัวนี้ ต่อมาตัวก็ต่อเมื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ เรียกได้ว่า เออ มันดูแปลกกว่าชาวบ้านเขามากสุดแล้วนะครับ เพราะว่าสังเกตดูตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นกัน แต่ว่าไอ้ก็ต่อเมื่อเนี่ย มันดูงงใช่ไหม ใช่ครับ คือจริงๆแล้วมันคือการเอาสองตัวก็คือเอาและกับหรือมารวมกัน แต่ไม่ใช่แบบมาผสมกันแบบนั้นนะครับ มันคือเอามาชนกันเลย นะครับ คือวางแบบ หน้าด้านๆเลยนะครับ ทับลงไปเลยนะครับ คือด้านด้านบนถ้าสังเกตดูดีๆ ตรงเนี้ย มันคือวงจรหรือเว้ย ส่วนด้านล่างตรงเนี้ย มันคือวงจรและ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ เออ ดังนั้นมันก็คือแค่ เอ่อ เอาและกับหรือเนี่ยมาชนกัน ก็ผมว่าจริงๆก็น่าจะมีเท่านี้ครับ คงไม่มีอะไรฮะ เพราะว่าคือผมอย่างที่บอกว่าผมแค่เบื่อเฉยๆก็เลยมาทำอันนี้นะฮะ แล้วก็ คือรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่ผมจะได้ เอ่อ มีข้ออ้างหาคลิปลงช่องนะครับ เพราะว่าคือผมก็แค่แบบ เอ่อ ว่างแล้วก็อยากทำเฉยๆ นั่นแหละฮะ คือมันก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้น แต่ว่า ก็ ก็ผมว่างอ่ะ <laughs> เออ นั่นแหละนะครับ โอเค ฮะ ก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ แต่ว่าก่อนจบผมมีอะไรจะอวดหน่อยนึง